มันเป็นมาโดนยังนี่
อัน ขยับ มันประมาณสามมันเกิดมาได้ประมาณ3 อาทิตย์
เกิด3 อาทิตย์
ประมาณเนี้ย
เกิดขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยบ่
บ่แล้วเนาะมันก็ห้องกินนมมันก็ห้องยาง
ขาบวมตัวนั้นอีแม่นั่น
บวมอยู่บ่
เบิ่งแน่ข้อขาน่ะเห็นบ่
มันอันนี้บ่มันอันแม่มันเหยียบอย่างเงี้ยมันนอน
นี่ล่ะผมถึงบอกว่าต้องระวังเขาถึงกับแยกของเขา
เราไม่เห็นเลย มันเวลามันนอนแผ่แม่มันก็ห้นแม่นบ่
เออผมย่านนี่แม่เก็บขานำนี่เห็นบ่เห็นบ่บวมบ่
มัน บ่คิดกับบ่มีคิดว่ามันนั่นบ่พออาหารเรา ขามันบ่เด่น
กะคือส่วนหนึ่งกะส่วนหนึ่งมีส่วน มีส่วน
อยากย่างอยู่แต่ว่าลูกเอาเองบ่ได้มันก็สิข่อยก็สิบ่ไต่ก่อนมันบอกสิอุ้ม
มีส่วน เออ บ่ยากดอก
แต่ว่าแอลกินเป็นที่ว่าเลี้ยงนี่คือว่ามันกินนม
เออ
ถ้ามากินนั่นเอาไปฝังโดนแล้ว
เอ้ย
ลุกขึ้นมามันก็ดูดเกิดขึ้นมา2-3มื้อมันดูดอีนี่เตะหลายก็เลยเอาเข้าเจ้ามารีดนมแต่ว่าก็บ่มีแห้งไปดูดนะ
อาจสิแม่เต๋ก็ได้ตัวในส่วนนั้น
บ่เตะบ่แม่นว่าเตะเหยียบเลยล่ะ
บ่เหยียบนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
ยามมันห้นตอนมันหวงอยู่นั่นแต่ว่าบ่ให้ลูกกินนม
เป็นหยังคือตบ่ฮู้แต่เป็นหยังคือสิ
ลูกก็ได้ 4 ตัว
หวงนม
5 ตัว
มันมีชื่ออยู่บ่นั่น
เอิ้นมันแต่อีเฒ่า
โอ๊ย
<laughs> ซื้อมันแต่เป็นสาวพุ่นบานมันบ่ได้ขายนะบ่มีราคานี่คันลูกก็ขี่ธรรมดานี่เห็นบ่มันมาขี่มันนี่เด้มันมาขี่ไหน
เออ เออได้ได้ฟื้นฟูได้ ฮู้เลยซื่นหม้องร่องร้อน
ให้เฮ็ดหยังหั่น
อืม
ให้เฮ็ดหยังหั่นแม่บ่ถิ่มดอก
ตั้งชื่อไว้แล้วบ่ ใครต้องเขามาขอเอา
<laughs> ก็ว่าหันสิย่างก็ย่างบ่ย่างเขาสิขัวเด้ว่า
เออ <laughs> โอ๊ยมันก็รักชีวิตมันเนาะ
หัน นี่ล่ะก็อยากไปอยู่นี่ไปบ่ได้นี่
ขาเจ็บ ขานี่เป็นมาทีหลังแม่นบ่
เป็นที่หลัง
เออโอเคแม่เหยียบแน่นอนอันนั้น
เพราะว่าออกมามันก็ย่างกินนม